แตกตื่นกันเลยทีเดียวค่ะลิซ่าแบล็กพิงโผล่กลางเวทินไหคลับแซบไฟลุกทั่ว l ลาสเวกัสค่ะ เดินสายโปรโมทเพลงรัวๆทั่วทั้งอเมริกาเลยละค่ะสำหรับไอดอลสอวคนเก่งลิซ่าแบล็กพิงคหรือลลิสซามโนบาลที่ตอนนี้ค่ะมาทำงานที่ประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะลิซ่าแบล็ k พิงคเพิ่งไปให้สัมภาษณ์ในรายการวิทยุ12.7 k k i s s FM r a d i ดโดยคุณโจโจ้ฟราอีกด้วยค่ะ และล่าสุดค่าก็สร้างความฮือฮาแตกตื่นให้กับปริงทั่วโลกเมื่อดีเจชื่อดังอย่างดีเจสเนกพาลิซ่าไปปรากฏกายบนเวทีที่ซ็อกไนท์ครับที่ลาสเวกัสค่ะกลายเป็นปรากฏการณ์สุดตะลึงของแฟนๆทั่วโลกเพราะไม่ได้เห็นโหมดนี้ของลิซ่ามาก่อนค่ะมันเกินคาดมากๆและดูเธอจะแฮปปี้และเอ็นจอยสุดๆค่ะ Share it with you. Walking through all the dust, memories in frame of a past we simply let be But I don't close the door, waiting the chance for one more.